สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เนื่องจากฉลองครบรอบผมทำ YouTube มาแล้ว 300 คลิปนะครับผม เย้ ก็อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ไม่ได้พาไปเก็บเรื่องที่ไหนครับ เราจะมาเปิด โอบูบ็อกเล่นกันนะครับผมก็เนื่องในโอกาสฉลองนะครับ 300 คลิปของเรานะครับ ก็อยากจะทำอะไรสักนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นการฉลองด้วยตัวของผมเองนะฮะ ก็เนี่ยครับผมเตรียมโอบ็อกมา100 กล่องนะครับ หวังว่าเราจะได้บวกบอสนะครับ ผมไม่หวังอะไรมากครับ ขอแค่สไปกี้ หมวกบาโฟ ก็พอแล้วนะครับ มักน้อยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคนมักน้อยนะฮะ นี่ครับผมเคลียร์ของในตัวทุกอย่างนะครับ เพื่อรองรับหมวกบอสที่จะเข้ามานะครับ มโนไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ 100 อันของผมนะครับ สาธุนะครับ เดี๋ยวสาธุหลวงพ่อกันนะ นี่ลูกช้าง ขอแค่บาโฟ <laughs> นี่เลยครับ ลูกช้างขอแค่บาโฟนะครับ ไม่ได้หวังอะไรมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ มากดก่อนครับ 20 อันแรกนะครับ หวังว่าอย่างน้อยนะครับ ขอมีเครื่อง ป้องกันมาให้ชื่นใจสักอันหนึ่งก็บุญแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ จึก ได้โอเวอร์บ็อก โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮม สนับเว้ย มีเฮมเว้ย อะไรบ้างอะ มีมิส โอ้ โอเวอร์บ็อกอีกแล้ว จึกจึกจึก ดีครับ หมดไปแล้วครับ 20 อันนะครับ ป้าบ แม่ง <laughs> เสียวแวบ เสียวแวบเหลือเกิน มันปิด ไอ้นี่ได้ไหม ซึบ ปิดไป ปิดไปปุ๊บ จะปิดอันนี้ต่อ ไม่รู้ว่าไอ้ข้างบนมันปิดได้ไหมเนี่ย ลองดูครับ จึ๊ก แม่งปิดไม่ได้ครับ ช่างแม่งครับ เราก็ ทำการ กดอีก 20 อันนะครับ จึ๊ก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 โอ้ย มีเฮม มีเฮมเว้ย มีเฮม มีเฮม เฮ้ย มีเฮมเว้ย ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ครับ เฮมอับดุลฮานนี่ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย มาแล้วเว้ย อุ่นใจแล้ว ได้1เฮมนะ โอเคครับ อีก 20 อันนะครับ โอ้บูบ็อก โอ้บูบ็อกมารัวๆเลย เฮ้ย เมื่อกี้บุ๊กเสกแดลี่ใช่ไหม <laughs> นี่เราไม่ค่อยหวังอะไรนะครับ เราอยากได้ทุกอย่างนะครับผม อีก 20 อันนะครับ ตอนนี้เหลือ 40 อันแล้วนะครับผม สถิติตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เมื่อกี้มือลั่นไปกด Windows ซะงั้นนะฮะ นี่ครับ มีเฮม1อันนะครับ เริ่มมีความหวังนะฮะ ป้าบ มีดเมื่อกี้ที่ต้องกิมทูธแน่นอนนะครับ ไม่ค่อยมโน เอ้ย เฮมอีกอันนึงนะครับ โอเค เฮ้ย ได้ลุ้น 2 อันละ มาครับ มาครับ 20 อันสุดท้ายนะครับ เรามาดูว่า ขอเฮมอีกอันนึงนะครับ อยากลุ้นนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ป้าบเฮ้ยเมื่อกี้มี accessory เว้ย glove slot หรือเปล่า นี่ไม่ค่อยมโนเลยนะเนี่ย โอเคจบไปแล้วครับ100อันของเรานะครับผมมาดูกันบ้างนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูพวกขยะก่อนนะครับขยะนี่ก็ขยะจริงๆนะครับไม่มีอะไรเลยครับ golden โหนึกว่า Empyrean นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับขยะผมนี่ มีโอลีเล็กเว้ยอย่างน้อยก็ได้ตังค์ขึ้นมานิดนึง ค่าอีลู <laughs> ค่าโอเวอร์บ็อกสักกล่องยังไม่ได้เลย เหลืออะไรอีกบ้าง gift box 8กล่องครับเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ปาบ โอ้คุ้มคุ้มได้โอลีมา1อันโอ้ทอง โอ้โหจัดว่าเด็ดนะครับ3กะลัด Royal Jelly Red Potion โอ้ยังเอามาทิ้งท้าย ไม้ผี11อันเก็บไว้เล่นนะครับผมโอเค ของเราก็หมดแล้วครับมาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับมี hat นี่อันที่เป็นเฮม1อัน2อัน3อันนะครับ แล้วก็มีสนับ1อันมี mace 1 2 3 3อันนะครับแล้วก็ดาบ1มือ2อัน3อันนะครับแล้วก็มีด1อัน two hand sword 1อันนะครับ ชุดเกราะอันนึงสมุดอันนึงนะครับสนับ2อัน accessory 1อันนะครับผม โอเคครับ นี่แหละครับช่วงนาทีวิกฤตนะครับ หวังว่า สาธุอีกรอบนะครับ เอาขึ้นมาก่อน สาธุหลวงพ่อนะครับบาโฟนะบาโฟสไปกี้ จัดมาให้สะสมใจผมทีเถอะนะครับหลวงพ่อนะ โอเคอันแรกนะครับ ดูอะไรก่อนดี เอาเป็น เครื่องประดับก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ลุ้นเอาสนับมือก่อน สนับมืออีกอันนึงปาบ ชิง finger 1รูกับ2รูเอ้ย ก็ยังดีวะ ขายไม่ออกเก็บไว้เล่นก็ยังดีโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ สนับนะครับ ต่อไปก็เป็นกระบอง กระบองแล้วกันกระบอง ปึ๊บปึ๊บ หมดยังหมดแล้วกระบองมี2อันโอเคมาลุ้นกันครับ spiky หรือเปล่านะครับ กระบองคลิโอ้ ไม่ใช่ Morning Star รูเดียวต่างหากโอ้ยเหลืออีกอันนึงยังไม่ได้ส่องนะครับ จึกจึกจึกนี่ป้าบโอ้โหแต่ละอย่าง โยน ABC อย่างรัวๆนะครับตอนนี้ เราเหลืออะไรกันบ้างเหลือมีดนะครับเดี๋ยวเราส่องมีดกัน โอ้เดินวนเดินวนก่อน เดินวนก่อนครับนี่ไม่ได้เชื่ออะไรเรื่องโชคลางอะไรเลยนะครับไม่เลยนะครับ นะครับมีดครับ ป้าบ โอ้ dagger 2 slot กระจอกงอกง่อยมาก เหลืออะไรเหลือชุดเกราะดาบ อ่ะ เนี่ยมีเสื้อ2อันกดแม่ง นี่ครับหลวงพ่อครับอย่าทำให้ผมผิดหวังนะครับ ฟึบ wooden bell เกาะไม้ silver robe โอ้แต่ละอย่าง มา เอาอะไรดี เอานี่ one hand sword แล้วกัน มีอีกไหม มีอีก โอเค one hand sword นะครับเดินวนก่อนครับ3รอบ1 2 3ป๊าบ ทัสึรุกิ1รู โอ้เลเปีย โอ้ แต่ละอันเหมาะกับการโยน ABC มาก สมุด Girl Diary เอ้ยก็ยังดีเว้ย อันนี้ก็ มันเหมือนจะถ้าจำไม่ผิดมันจะไปทำ quest ที่จับ บอลกันหรือมูหนักได้นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ มันก็เป็นอาวุธเลเวล4ด้วยเอาไปทำ quest The Sign ได้นะ ก็ยังถือว่าโอเคนะ ฟึบ Two Hand Sword มูลาแน่นอนนะครับ ดู ป้าบ <laughs> Two Hand Sword จริงๆ Two Hand Sword สล็อตเดียวนะครับ โอ้ เริ่มจุกนะครับเครื่องประดับ มา ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้ว แม่งแย่จริง ถุงมืออิน ผมจะร้องไห้15 ล้านผม มาเอานี้ไปก่อน ค่อยๆเจ็บค่อยๆเจ็บทีละน้อย บวกหมีเอาก็ยังดีวะ ใส่ให้มันดูมีบารมีหน่อย เฮม ป้าบ ไหน หมวกทหาร โอ้ โอเค เอาไว้ใส่เล่นนะครับ โอ้โห น้ำตาที่ผมนี่นองหน้าแล้วตอนเนี้ย1 2 3เปิดจึก ฟินเทม ไอ้บ้า หมดแล้วนะครับ โอ้โห100 กล่องของเรานะครับ มีอะไรขายได้บ้างวะ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆจากผมเองนะครับ ไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอกครับ ปกติก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ ที่แบบว่า ยังเละๆเทะๆอยู่นะครับ ก็พยายามจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สามารถติชมกันได้ตามปกตินะครับจะมาคอมเมนต์ที่ YouTube หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับผมก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่มาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ไปย้อมใจก่อนนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไปแล้ว